ใน ในวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาต่อกันถึงเรื่องของการ ใช้ตัวแปรชนิดทศนิยมนะครับ ก่อนหน้านี้เราได้พูดกันถึงเรื่องตัวแปรชนิดอักขระนะครับ หรือตัวอักษรไปแล้ว แล้วก็ชนิดที่เป็นเลขจำนวนเต็มไปแล้ว ทีนี้ตอนนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องตัวแปรแบบทศนิยมบ้างนะครับ ตัวแปรแบบทศนิยมเนี่ยก็มีให้ใช้อยู่ สาม ชื่อด้วยกันนะครับ ก็คือตัวแปรแบบ float นะครับ float นี่ก็จะเป็นตัวแปรแบบเลขทศนิยมตัวที่นิยมใช้นะครับ แล้วก็มันจะใช้เนื้อที่ในการเก็บข้อมูล ทั้งหมด สามสิบสอง บิตนะครับ สามสิบสอง บิต ตัวแปรแบบ float นั้นก็จะไม่มี การระบุ unsigned นะครับ หรือ หรือการบอกว่าจะเป็นตัวแปรที่ใช้เก็บเฉพาะด้านลบหรือด้านบวกนะครับ ก็คือตัวแปรแบบนี้จะใช้ ในการ เก็บข้อมูลทั้งด้านลบทั้งด้านบวกเลยนะครับ ทั้ง สาม ชนิดเลยนะครับ ทีนี้ตัวแปรแบบ double ก็จะเก็บข้อมูลได้มากกว่านะครับ ก็คือจะใช้ทั้งหมด หกสิบสี่ บิตในการเก็บนะครับ ส่วน long double ก็จะใช้มากที่สุดเลย ก็คือใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตในการเก็บ นะ โอเค ตัวนี้อ่านว่า float นะครับ แล้วก็ double กับ long double นะครับ ทั้ง สาม ชนิดนี้ เก็บข้อมูลได้ไม่เท่ากันนะครับ ตัวแปรแบบ float นี่ก็จะเก็บข้อมูลได้น้อยที่สุดนะครับ เราลองดูขอบเขตของการเก็บข้อมูลนะ ตัวแปรแบบ float นะครับ ก็จะใช้เนื้อที่ในการเก็บ สามสิบสอง บิต ซึ่งสามารถเก็บข้อมูลได้ตั้งแต่ สามจุดสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบ สามสิบแปด นะครับ ลบ สามสิบแปด นะครับ จนถึง สามจุดสี่ เช่นเดียวกัน คูณด้วย สิบ ยกกำลัง สามสิบแปด ก็คือด้านฝั่งด้านลบกับฝั่งด้านบวกนะครับ ทีนี้ ถ้าเป็นตัวแปรแบบ double ใช้เนื้อที่ในการเก็บข้อมูล หกสิบสี่ บิต จะทำให้เขาสามารถที่จะเก็บข้อมูลได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบ สามร้อยแปด นะครับ สามร้อยแปด จนถึง หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลัง สามร้อยแปด เช่นเดียวกัน จะเห็นว่าตัวเลขยกกำลังนั้นเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะครับ ส่วนตัวเลขยกกำลังตรงนี้มันก็จะหมายถึง ค่าที่ใช้เก็บรวมถึงจุดทศนิยมด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นตัวแปรแบบ long double หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตนะครับ ก็สามารถเก็บได้ถึง สามจุดสี่ คูณ สิบ ยกกำลัง ลบ สี่พันเก้าร้อยสามสิบสอง นะ จนถึง หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลัง สี่พันเก้าร้อยสามสิบสอง ทีนี้เราลองมาสรุปสั้นๆกันนะครับว่าตัวแปรแบบที่นิยมใช้นะครับมี มีชนิดอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าในบรรดาจำนวน ชนิดหรือว่า type ของตัวแปรทั้งหมดที่ ในบรรดา type นะครับหรือว่าชนิดของตัวแปรที่มีทั้งหมดในภาษา C เนี่ยนะครับเวลาที่เราเขียนโปรแกรมเนี่ยบางทีเราไม่ได้เลือกใช้ทั้งหมดนะครับเราก็จะเลือกใช้เฉพาะ ตัวที่นิยมใช้นะครับนะยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นตัวแปรชนิดที่ใช้เก็บตัวอักษรอย่างเดียวนะครับคือไม่มีการประมวลผลนำไปบวกลบคูณหารใดๆเรามักจะใช้ตัวแปรชื่อ char นะครับ ทีนี้ตัวแปรชื่อ char ตัวนี้ มันก็เพียงพอต่อการเก็บ ตัวอักษรในตาราง ASCII นะครับก็คือใช้ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนั่นแหละนะก็จะใช้ตัวแปร char นะครับ อาจจะไม่ต้องสนใจว่าเขาเนี่ยมีขนาดกี่บิตหรือว่าเก็บได้ค่าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวอักษรเนี่ยก็คือใช้ char ได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเลขจำนวนเต็ม ซึ่งเราสามารถที่จะเอาตัวเลขพวกนี้ไปบวกลบคูณหารต่างๆต่อไปได้นะครับ ก็ตัวที่นิยมใช้ก็จะเป็นตัวแปรชื่อ int นะครับโดยที่ int เนี่ยเราก็จะใช้แล้วก็มันก็จะสามารถเก็บข้อมูลทั้งด้านลบและก็ด้านบวกได้แต่ มันจะเก็บได้แค่หลัก สามหมื่นสองพัน แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ตัวแปร long นะตัวแปร long เนี่ยเก็บได้ถึง สองพัน อ่า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านนะครับทั้งด้านลบและด้านบวกนะครับนะเราก็จะใช้กันหลักๆเนี่ยอยู่สองตัวนี้แหละนะครับก็คือ int กับ long ส่วนตัวแปร short ก็ไม่ค่อยได้ใช้เนื่องจากค่าที่มันใช้เก็บเนี่ยน้อยเกินไปนะครับอันนี้คือที่ ทำเครื่องหมายถูกให้ก็คือที่นิยมใช้ส่วนตัวแปรแบบทศนิยมนะครับ ตัวที่นิยมใช้เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า float นะครับนะ ส่วน double นี่ก็นิยมใช้เหมือนกันแต่ก็จะใช้น้อยกว่านะครับอ่า รวมหลักๆแล้วก็จะมีอยู่ห้าชนิดด้วยกันนะครับที่ มีความนิยมที่จะใช้นะครับเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นแนะนำว่านะครับนักศึกษาถ้าจะท่องศัพท์นะครับเพื่อที่จะเขียนชื่อตัวแปรให้ถูกก็แนะนำว่า ให้สะกดคำว่า char ให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ int ก็คือเลขจำนวนเต็มตัวนี้ใช้บ่อยนะครับมีสามตัวอักษรก็น่าจะสะกดถูกต้องแหละแล้วก็คำว่า long นะครับ float กับ double นะครับก็ห้าตัวนี้ให้สะกดให้ถูกนะครับนะเป็นสิ่งที่ต้องจำ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการประกาศค่าตัวแปรนะครับ ตัวแปรทุกตัวในภาษา C นะครับ เวลาที่จะใช้นะเวลาที่จะใช้งานเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการประกาศค่าตัวแปร การประกาศก็เหมือนกับ การบอกว่าตอนนี้ใน ภาษา ตอนนี้ในโปรแกรมของเราเนี่ยมีตัวแปรชื่ออะไรบ้าง แล้วสามารถใช้อะไรได้บ้างนะครับ กรอบสีฟ้าเนี่ยที่นักเรียนเห็นนะครับ ก็จะเป็น ข้อกำหนดพื้นฐานนะครับ ว่ามีลักษณะของการกำหนดไว้ยังไง หรือเป็นทฤษฎีของการกำหนดค่าตัวแปรเนี่ยเขากำหนดกันอย่างนี้นะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็คือจะต้องกำหนดชนิดของตัวแปรขึ้นมาซะก่อนนะครับ ก็คือไปเลือกเอาในตารางที่เรียนผ่านมาหน้าเมื่อกี้นี้แหละนะครับ ก็เลือกมาหนึ่งชนิดนะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อตัวแปรนะครับ ตรง var name เนี่ยก็คือตั้งชื่อตัวแปร เสร็จแล้ว ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือบอกว่าตัวแปรตัวนั้นน่ะเก็บค่าอะไรไว้ เวลาที่เขา ให้สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ในทฤษฎีของการประกาศค่านะครับ นั่นหมายความว่า สัญลักษณ์วงเล็บสี่เหลี่ยมที่เรียกว่า bracket ตัวนี้นะครับ จะเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้ รวมถึงค่าที่มีอยู่ด้านในด้วยนะครับ ก็คือจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ถ้าหากว่าไม่ใส่ก็หมายความว่าประกาศค่าตัวแปรอย่างเดียว แต่ว่าไม่มีการให้ค่า นะครับ ไม่มีการส่งค่าใดๆไปเก็บไว้ในตัวแปรอ่าพูดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของการประกาศค่าตัวแปร ยกตัวอย่างแรกก็คือ ถ้าประกาศตัวแปรที่ใช้เก็บตัวอักษรนะครับ เราก็จะใช้ชา ส่วนอักษรที่เราจะใช้แทนเรียกชื่อของตัวแปรนะครับ ก็ตั้งเองตั้งขึ้นมาเป็นอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีกฎวิธีการตั้งที่เราจะเรียนต่อไปอีกนะครับ ทีนี้ ตัวแปรตัวนี้ตั้งชื่อว่า C H S E X นะครับ ความหมายเขาตั้งใจไว้ว่าจะเก็บเพศนะครับ เพศก็คือเพศชายกับเพศหญิงนะครับ นะ เพศเนี่ยก็กำหนดเป็นตัวอักษรนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นในตัวอย่างเนี้ยก็ใส่ตัว M ตัวใหญ่ ซึ่งหมายหมายความถึงเพศชายนะครับ ถ้า เป็นผู้หญิงก็น่าจะเป็นตัว W นะครับ เพราะฉะนั้น บรรทัดแรกเนี่ยตัวอย่างแรกก็คือเป็นตัวแปรชนิดที่ใช้เก็บตัวอักษรนะครับ แล้วก็ให้ค่าไปเลยว่าเป็นหนึ่งตัวอักษรเท่านั้นนะ คือตัวอักษร M นะตัวนี้ก็คือให้ค่าไปเลย เวลาเขาให้ค่าก็คือจะเอา ข้อความที่อยู่ทางด้านขวามือของเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ไปใส่ยังตัวแปรที่อยู่ซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เป็นการเก็บค่าเข้าไปนะครับ ตัวอย่างที่สองเราก็ยังให้เป็นชาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อตัวแปรขึ้นมา ซี เอช แล้วก็ boolean อันนี้ตั้งใจจะเก็บค่าของตัวอักษร ที่บอกว่าเป็น T หรือ F หรือว่าถูกหรือผิดนั่นเองนะครับ ใช้ หนึ่ง ตัวอักษร ถ้า T ก็หมายความว่าถูกต้อง แต่ถ้า F ก็คือผิดนะครับ ถูกกับผิดนะ เสร็จแล้วตัวอย่างที่ สาม นะครับ เรากำหนดค่าตัวแปรขึ้นมาเป็น int นะครับ int หรือตัวแปร integer ซึ่งมีความหมายก็คือเป็นการเก็บค่าเลขจำนวนเต็ม ตรงนี้เขาตั้งชื่อตัวแปรขึ้นมาเป็น int แล้วก็ a age หรือ age นะครับ อันนี้ความหมายคือใช้เก็บอายุนะ ทีนี้ในตัวอย่างที่ สาม เนี่ยเขาก็ไม่ได้ใส่ค่าลงมาเพื่อที่จะบอกว่า int age ตัวนี้นะครับ หรือ int age ตัวนี้เก็บค่าตัวเลขอะไรลงไป ซึ่งตอนนี้เขาไม่ได้บอกว่าให้เก็บอะไรเลย ก็จะเป็นตัวแปรเปล่าๆว่างๆ ไม่ได้เก็บค่าอะไรทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในกรณีที่ไม่ระบุค่านะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เขาไม่ได้ใส่ค่า value ลงไปนะครับ ก็คือสร้างแต่ตัวแปรอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้คือการประกาศค่านะ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าการ declaration นะครับ ทีนี้มาดูหลักการตั้งชื่อตัวแปรบ้างนะครับ